โอเคครับผมอยู่กับพี่หนึ่งนะครับกับ Pokemon TCG Live นะวันนี้เรามาอยู่กับ deck ของเกะโคกะอาซิอูดนะซึ่งบอกเลยว่านี่ deck list จะประมาณนี้นะครับผมนี่ใส่เป็นเกะโคกะ2คู่ครับแล้วก็ เป็นเนโอแลนด์แล้วก็เป็นผี4ตัวเลย แล้วก็เป็นโยนัวเนี่ย3ตัวแล้วก็ร่าง1เนี่ย1ตัวนะครับผมแล้วก็เล่นคู่กับ Engine Arceus นะครับผม แล้วก็มีนี่ด้วยกาจิกุมะแล้วก็ อีจิคิกิสึไม่ใช่ โอ้ยชื่อมั่วหมดแล้วแล้วก็ อิคิริโกะนะครับผมซึ่งการ์ดเทรนเนอร์ก็จะประมาณนี้นะ มีศาสตราจารย์ฟูทูนด้วยแล้วก็มีเป็นเคาน์เตอร์เกนนะครับผม list นี้เนี่ยจะเน้นเป็นการ ทำ damage แล้วก็ยิงยิงยิงอ๋อจะสังเกตว่าพี่หนึ่งใส่นาจโมสี่เนี่ยเพราะว่าเน้นเป็นการตัด มือฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ มาเรามาดู gameplay กันดีกว่า ซึ่ง list นี้ก็เป็น list ที่ พี่หนึ่งก็ไปหาแล้วก็ adapt มาใช้เป็นของตัวเองนะเพราะด้วยความที่พี่หนึ่งชอบอาร์ซิอุสด้วย ก็เลยลองใส่อาร์ซิอุสดูนะครับผม เรามาดู gameplay กันดีกว่าว่า จะเป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้ก็ลองรอเลือดหัว ปกติแล้วเนี่ย deck พี่หนึ่งเนี่ยจะต้องเริ่มก่อนเพราะว่าจะมีการวางอาร์ซิอุสด้วยนะครับผมได้เริ่มก่อน Engine ตัวนี้จะแปลกๆนิดนึงนะแต่ว่า ลองเอามาเล่นดูแล้วสักระยะหนึ่งก็โอเคอยู่ ไม่ได้แย่อะไร โอเคครับ ถ้ามือขึ้นอย่างเงี้ยจะเล่นยากนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าไม่มีในด้านของ เกะโคกะมาวางก่อน โอ้โห ครับ ยากเลย อาจจะต้องวางเป็นอาซิอุสก่อน เราไม่สามารถอีคิดิงเทคได้จริงๆครับเพราะลูกอมอยู่ในมือ2ใบ แล้วก็วางกิจิคิสึครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็น deck พิษแล้วครับแน่ๆเลยนะ อาจจะต้องมีการเสียสละ1ไพ่ มาเจอกับ deck พิษนี้ก็น่าจะยาก ก็เดี๋ยวที่หนึ่งจะทำ list deck พิษอ่ะแล้วก็จะมาเล่นให้ดูในระดับถัดไปแล้วกัน ฝั่งตรงข้ามใช้เป็นเปเปอร์น่าจะเป็นโอ้โหรถเข็นครับ รถเข็นเลยฮะวางมาเลย5ตัวครับ รถเข็นเนี่ยเขาบอกว่านำโปเกมอนพื้นฐานเนี่ย มาวางจนกว่า bench จะเต็มได้เลยกี่ใบก็ได้ นะครับผม เป็นเอสเปคที่สำหรับนักปูบอร์ดเนี่ยชื่นชอบนะฮะ ตอนนี้เขาก็กำลัง ดูการ์ดในสำรับ ไม่แน่ว่า เขาอาจจะ ไม่ได้วางเป็นในด้านของโพรงถ้ำใหญ่หรือเปล่าหรือว่ามีโพรงถ้ำใหญ่อยู่ในมือแล้วแล้วเอาโปเกมอนเทราสตัลมาวางก่อน ไม่มีโปเกมอนเทราสตัลนี่น่าจะเป็น deck list พิษที่ใส่กับโปเกมอน ตัวนี้ผมไม่เคยเจอ list นี้เลยนะฮะ อาจจะ ไม่คุ้นชื่อเลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ติดพิษ5ครับ6แล้วนะครับเพราะว่ามี โอ้โหเรียบร้อยครับ หมดสภาพเลย เพราะเจ้าตัวโมโรตัวเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเขาอยู่บนตำแหน่งต่อสู้เนี่ย พิษเนี่ย จะเท่ากับ5เคาน์เตอร์เลย นะครับ ตอนนี้เคาน์เตอร์เกนมาพอดีครับเดี๋ยวพี่หนึ่งจะใส่เคาน์เตอร์เกนแล้วก็สามารถตีได้ครับเพราะว่าไพ่เราตาม ถ้าติด Double Turbo Energy ก็สามารถตีได้เลย โอ้โหแต่จังหวะนี้ไม่มี เราก็อาจจะต้องเป็นในเวนี้ไว้ก่อนอาจจะตี130ได้นะ แต่ว่าไม่สามารถกด V-Star ได้อ่ะ110ไปก่อนแล้วกัน อย่างนี้ได้1ไพ่เองดี <laughs> แล้วไม่สามารถกด พลิกวิกฤตได้นะครับเพราะว่าเป็นการตายนอก turn นะครับ เพราะการเช็คสภาวะเนี่ยถือว่าเป็นการจบ turn ฝ่ายตรงข้ามไปแล้วนะครับผมมันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง turn ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ turn ที่หนึ่ง มันเป็นช่องตรงกลางอยู่ซึ่งไม่ได้อยู่ใน turn ใครเลยนะฮะเป็นการเช็คสภาวะแล้วก็หมดสภาพไป อ๋อใช้เป็นโรตอมครับ ใช้เป็นหินปิดผนึกพงไพรนะหาการหนึ่งใบแล้วก็ โอวิวัฒนาการเลยครับ โจมตี80เนี่ยพี่หนึ่งน่าจะหมดสภาพว่าถ้าเกิดว่าโดนพิษด้วย แล้วเขาบอกว่าถ้าโปเกมอนนี้ ติดโอ้โหติด special คือติดพิษเนี่ยครับติดแบบพวกสภาวะปกติเนี่ย จะ ข้าม Energy ในการ Attack ก็คือตีฟรี205ครับโอ้โหโคตรเก่งเลยฮะ แต่เป็นโปเกมอนร่าง2นะ ไม่ต้องติดพลังงานเลยครับแค่ติดพิษเท่านั้น ตี25เลย และใช้เนจิกิครับโอ้โห สลับเอาโมวาโลมา แทน โรตอมวีฮะ แปลว่าตอนนี้ตัวปัญหาของพี่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่โปเกมอนตัวตีละน่าจะเป็นเจ้าเห็ดตัวนี้แหละฮะ นี่เราต้องตีตัวนี้ให้ได้ โอ้โห500 damage <laughs> โอ้โหเจอ deck แบบนี้ครับสู้ค่อนข้างยาก เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าเราจะสู้แบบไหนกันบ้างครับ อันนี้เราโดนโจมตีหมดสภาพครับเราสามารถจั่วได้ ปึ๊บนะฮะ ทีนี้อาจจะต้อง เอาอาซิอุสมาก่อนยังไม่ได้ใช้เลยขอใช้หน่อย แล้วก็ปูบอร์ดนะครับ ทีนี้ตัวที่เราต้องการดีคือตัวนี้ถูกไหม นันจะโมไปเลย จริงๆน่าจะนันจะโมก่อนพิวิกิตละ ข้ามไปเลย โอ้โหก็ยังไม่มีอะไรสามารถนี่ได้อ่ะ เผื่อได้ลูกอม ไม่ได้อะไรเลยโอ้โห มือแบบนี้ก็ต้องจบเทิร์นไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่าลุ้นกันว่าเขาจะตีอาร์เซอุสพี่ได้หรือเปล่า250 damage แต่ถ้าพลิกกลับมาได้เนี่ยน่าจะกลับมาพลิกยาวเลยเพราะว่า deck นี้ ถ้าพลิกได้คือพลิกยาวเลยนะครับ มาดูกันว่าจะทำได้ไหมนะ อ่ะได้เป็น อาซิวุธละ ทีนี้ก็เหลือแค่ เซตเกมนะครับ ขอเป็น อ่ะ ได้เปก็ได้ได้อะไรก็ได้ ได้เป กับไฮเบอร์บอลครับ เปมาฮะ ปึ๊บเอาอะไรดีนะเอาจี้ก่อน แล้วก็ติดพลังงาน ไปที่เกโคกะเราจะโวเกโคกะนะครับ ขอจั่วก่อนครับ ตอนนี้เราต้องการแค่2อย่าง ลูกอม กับนันจโมะ ลูกอมกับนันจโมะนันจโมะแล้วก็ลูกอมครับ ลงไปก่อน ทีนี้เราก็จะ control แล้ว ก็รีทีสออกมาครับ แล้วน่าจะหมดเลย เราจะเริ่ม control ละจากที่เขาเหลือ2ไพ่นี่แหละ นะ เอาขึ้นมาค้างไว้เลยครับตัวปัญหา และก็ตี170ครับ หา1ใบขึ้นมือครับผม ตอนนี้ยาก เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะใช้คิจิคิกิสึไม่ได้ จะพลิกวิกฤตไม่ได้ แล้วก็หนียากด้วย ตอนนี้3มาโปเกเพีย เจอไหม เป็นเปปเปอร์อาจจะหนีได้นะ โวล่าง2เอาไว้ครับ แล้วก็ฮิซุเฮฟวี่บอล เจอครับเป็นมานิวล่าเรเดียนครับ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกครับ มีสับเปลี่ยนโปเกมอน โอ้โห พี่หนึ่งอาจจะตายเลยครับ สั่งติดพิษ แล้วก็มี มันจะเป็น300จะเป็น300ครับ โอ้โห เกือบตาย300ครับ ทีนี้พี่หนึ่งก็ต้องเลือกแล้วว่าจะเล่นแบบไหน ต้องสลับลงมาก่อนเพื่อรีเซ็ตพิษก่อน ปึ๊บ ก็ยิงครับ ไปที่ตัวปัญหาของเราก่อน หนึ่งไพ่ครับ โอ้หลดมาพอดี ขอลูกอมไม่ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะสตอแล้วนะครับ <laughs> ถึงเวลาสตอแล้วครับ โอ้ไว้หมด อาจจะโมกออกมาด้วย มาครับ ตีฮะ และก็2จี้มาติดไว้เลยครับ มาดูกันว่าจะลงได้ไหม เขาสามารถกดกิจิคิสึได้นะ เขาตายในเทิร์น ครับ ตอนนี้ก็ต้องวัดมือแล้วล่ะ <laughs> วัดมือกันแล้วล่ะ ลองดูว่าเขาจะมีไหม เป็นสามโปเกตซอฟครับ แล้วก็ได้เป็นเนสบอลแล้วก็ไฮเปอร์บอล เนสบอล ถ้าใครมีโมโมวอลโลใหญ่ก็อาจจะแพ้ เป็นเห็ดพิษครับ มาอีกแล้ว วางเป็น หา เป็น แคปซูลครับ แล้วติดแคปซูลน่าจะยิงพิษ อีกหนึ่งรอบ เรามาดูกันว่า ปึ๊บ80โอ้โห ตีตายเลยฮะ ติดพิษแล้วก็ตี25ครับ ไม่ทันจริงๆ ติดพิษครับผม โอ้เป็นเด็กที่น่าสนใจนะเด็กฝ่ายตรงข้ามเนี่ย <laughs> น่าสนใจมาก เรียบร้อยครับแพ้ โอ้โหถือว่าเป็นเด็กที่เก่งนะเพราะว่าตัวเนี้ยพอมันติด สถานะผิดปกติเนี่ยเขาจะตีฟรีไม่ต้องใช้พลังงานเลยนะฮะ เป็นเด็กที่ ยอดเยี่ยมอีกเด็กหนึ่ง นะเราเล่นกันต่อเลย ดูกันว่าจะแก้เกมยังไงครับ จะกลับมาชนะได้ไหม เพราะเขามีคิจิคิสึเนี่ยเราก็ ทำอะไรลำบาก แต่เราก็ต้องตีตัวอื่นก่อนเนาะ ถ้าเราไปตี เขาเลยเนี่ย เขาอาจจะมีตัวตีมาตีเราก่อน อ่ะโอเค เปิดตัวแรกครับเป็นเด็กอาซิว อุดกิราติน่าหรือเปล่านะ จำเป็นสุดๆครับที่จะต้องวาง เกโคกะเอาไว้ก่อน เพราะเกมนี้เกโคกะเนี่ยได้ตีแค่ทีเดียวเอง นะครับ วางเป็นป๊อปโปแบบนี้น่าจะเป็นลิซาดอนหรือไม่ก็เป็น ในฝั่งของ เดราเพานะ จบ turn ครับผม โอ้โหเป็นซาซันด้าครับ หนักเลยฮะทีนี้ โอเคครับ มาฮะเราต้องปูบอร์ดให้ทันก่อน วางผีไปเลยครับ ปึ๊บ เคาน์เตอร์เกณฑ์ไปเลยครับแล้วก็งานวิจัยไปเลย โอ้โหไม่ได้พลังงานแต่ได้เกตโคกะครับ โอเคได้ทุกอย่างครบเลย ทีนี้ก็แค่ลูกอมกับจี้หนึ่งใบครับ โอเคขอไปก่อนนะครับ ชึบ มา เขาจะตีเป็น200 damage แล้วหยิบของแล้วก็โม่ deck เราถูกไหม แต่ถ้าไม่มีพีเจียนก็อาจจะเล่นยากไปนิดนึง เพราะฉะนั้นขอเป็น double ครับ พลังงาน double เลย เราจะได้มีโอกาสทำ damage 2ตัวไปเลยครับ แต่เขาโตไม่ได้ก็น่าจะแพ้ไม่แพ้ครับเหลือ2ตัว จบ turn ครับถ้าได้ลูกอมคือเราชนะเลย ไม่เป็นไรไม่ได้ลูกอมไม่เป็นไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตี2เป้าไปเลยครับ ยอมแพ้เลย โอเค เขาน่าจะตามไม่ทันละเพราะว่า โดนตี2เป้าแล้วก็ โดนตัดออปโปไปอีก มือก็น่าจะไม่ค่อยไม่ดีด้วยอ่ะไปต่อเลย เมื่อกี้ก็ชนะง่ายไปอ่ะ <laughs> ชนะง่ายไปเยอะเลย โอ้เหรียญมุกเกนไวด้าด้วยสวยจัง เหรียญมุกเกนไดนา อันนี้ถ้าเกิดว่า คนไหนที่ดูคลิปอยู่นะถ้าเกิดว่าอยากให้พี่หนึ่งเนี่ยไลฟ์สดเล่นเกมเนี่ยเล่นเกม TCG Live เนี่ย สามารถคอมเมนต์มาได้นะแล้วก็อยากให้ไลฟ์ทุกวันอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำเหมือนกัน ไลฟ์สดนะครับ เปิดเป็นโลตอมวีครับน่าจะเป็นลิซาดอนครับเพราะ sleeve นี่ชัดเจนมาก <laughs> sleeve นี่แบบลิซาดอนเลย มาดูตัวแรกกันครับถ้าเกิดว่าตัวแรกเป็นลิซาดอนก็น่าจะใช่ละ โอ้โหทิ้งทั้งไบอาทิ้งทั้งฟูทูนเนี่ย โอกาสลิซาดอนสูงมากแต่ก็ยังมีโอกาสเป็นโดราเพาอยู่นะ ต้องดูว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะหยิบตัวไหนมาเป็นตัวแรกครับ แต่การันตีมือแล้วล่ะมือหน้าน่าจะ มีได้จั่วการ์ดไป3ใบ เป็นกำมือจั่วครับเป็น โอ้โหเป็นปีฮะ พลังงานไฟ เขายังกำมือจั่วไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็น turn แรกครับ turn ผู้เล่นเริ่มก่อน เรามี counter catcher ครับแล้วเราก็ นี่เลย แอซิอูดครับ ติดพลังงาน อยากตั้งเป็น อยากตั้ง เกโคกะ อ่ะ ยอมทิ้งเลยก็ได้ เพราะ turn หน้าเขาน่าจะตีไม่ได้ <coughs> ยกเว้นเขาจะมีเนจิกินะ ถ้าไม่มีเนจิกิเขาก็น่าจะเล่นได้นะ ตั้งเป็นแบบนี้เอาไว้ก่อน อยากน่าจะโม้นะแต่ว่า ดูจากสภาพแล้วมือเขาน่าจะไม่ค่อยดีอ่ะ โอ้โหมีเปเปอร์ จั่วได้เพิ่งจั่วได้หรือเปล่าหรือว่ามีอยู่แล้วครับเมื่อกี้เขา turn แรก เขาน่าจะเป็นลิซาดอนแล้วครับเพราะมีผ้าคาด มีสายลับ เป็นลิซาดอนครับ ทีนี้ก็ต้องมาวัดมือแล้วว่า จะเล่นได้ไหมครับ ใช้เป็น หินปิดผนึกพงไพรครับ เสิร์ชเลย แล้วก็วางเป็น มอร์ฟินมิตรภาพครับ ปูเบนซ์ไปก่อน ในจังหวะแบบนี้ ค่อนข้างยากนะครับ พี่หนึ่งต้องการอยากจะตีโรตอมทิ้งเอาไว้ อยากตีโรตอมทิ้งไว้มากๆสัก180อาซิอุสมาครับ ตีได้แน่ๆครับ แล้วก็มาเลยฮะ จะ ยังไม่ทำ damage ครับ จะเล่น control ไปก่อน เราจะยังไม่รีบนะ deck นี้ เราจะไม่รีบ take prize ครับ ขาดจี้น้ำหนึ่งใบ จี้น้ำหนึ่งใบ แล้วก็ เป็น คู่นี้เห็นเป็นลูกอมนะครับ โวเกะโคกะไปเลยดีไหม เป็นนี่แล้วกันเกือบตาย คือเพราะยังไงปีเนี่ยโดนแน่ โดนตัวนี้แน่ๆ แต่ยังไม่ทำครับ ตีไปก่อน180ครับ และไม่หยิบจี้ ยังไงไอซิอุสก็ไม่ตายอยู่แล้ว ต่อยเขาโว130อาจจะตายถ้าโว130ตีมาก็อาจจะตายครับ อ้าววางเป็นมานาตี้ฮะ อีโวเป็นลิซาดอนครับ ตีพลังงานไฟให้เราตอมและหนี โดนยิ่งดาร์ก180 damage ครับ มีนันจาโมะในมือครับ และ ในนี้ก็มีเป็นเนโอแลน ขอคิดสักครู่นะ เพราะยังไงตัวนี้ตายอยู่แล้ว เราก็ ตีไปเลยครับ ปึ้ง โอเคครับ เทกันคนละไพ่ครับผมได้2ไพ่ โอเคครับติดพลังงานรอเอาไว้ก่อนเลย เราจะนันจโมยังไม่นันจโมครับอาจจะเป็นวางผีเพิ่มไปก่อน แล้วก็ เอาผีมาวางอีกหนึ่งตัวครับ เราสามารถฆ่าปีได้นะฮะแต่ว่าเรายังไม่ทำครับเราตีก่อน180ครับ เป็นไฮโปบอลครับผม อาจจะ ยิงมาก่อนนะฮะ โอ้โหน่าจะมีลูกอมในมือครับ ก็ยิงมาก่อนแล้วก็โจมตี ไม่เป็นไรครับเรามี เราได้ไพ่ครับ เราก็มีโอกาสเก็บ3ไพ่เหมือนกันครับไม่ต้องห่วงฮะ มาดูกันว่าใครจะเก็บ3ไพ่ก่อนนั่นเอง และเขาใช้เป็น มีป๊อปโปติดพลังงานไฟ1ใบครับ เอาโอเคครับ เอาละลุ้นกันที่ turn หน้าแล้วฮะ Burning Dark ครับ มาครับ ถ้าเจอเกโกกะชนะเลยฮะ ทีนี้เราวางเสาโปเกสต็อปได้เลย ขอเป็นพิวิกิตก่อนครับ โอเคได้เรเดนเกโกกะครับปึ๊บ เรเดนเกโกกะ1ใบครับ จะตีรวมเป็น170 damage ก็จะเป็น25ครับแล้วก็โยนไปก่อนครับ โยน50ไปก่อน พี่ฟรีครับแล้วก็ เก็บก่อน1ไพ่ครับ แล้วก็โจมตี 170 damage ครับ เป็น 350 ครับ หยิบอะไรก็ได้1ใบ นี่ แล้วก็เก็บอีก2ไพ่ครับ เรียบร้อยครับผม ชนะครับตานี้ <laughs> เป็นการ ตีแบบไม่ต้องรีบนะเพราะว่า deck เนี้ยเรารีบไม่ได้ เราต้องค่อยๆตีไปเรื่อยๆแล้วก็ ค่อยมาเก็บไพ่ทีละมากๆเนี่ยตอนท้ายเกมเอา นะครับ โอเค deck list ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะทิ้ง deck list ไว้ใน description นะครับผมแล้วก็ในคอมเมนต์หรือว่า ใน ช่องอธิบายต่างๆนะครับผมก็ลองเข้าไปดูได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากให้พี่หนึ่งเล่น deck ไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมพี่หนึ่งก็จะพยายามจัดแล้วก็มาเล่นให้ดูนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ deck เกโคกะนะครับผมซึ่งเป็น deck เกโคกะที่ ตีแล้วก็ control damage มีการ control ไพ่ของเขาแล้วก็ใช้นันจาโมเนี่ยเพื่อตัดเกมนะครับ ก็เทคนิคก็จะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาวางนก กิจิกิสึเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นเป้าของเราก็อาจจะเป็นแบบการโจมตีไปที่ Engine จั่วอะไรเงี้ยมากขึ้นโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่หนึ่งนะสำหรับคลิปหน้าเป็น deck อะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ